วัตถุดิบและส่วนประกอบมีดังนี้ หนึ่ง น้ำมันยูคาลิปตัส
สอง การบูร
สาม วาสลีน สี่ เมนทอล
ห้าน้ำ
หก พิมเสน
อุปกรณ์และวัสดุมีดังนี้ หนึ่ง ไฟแช็ก สอง บรรจุภัณฑ์
สาม ตะหลิว
สี่ ช้อน
ห้าไม้พาย
หก ถ้วยตวง เจ็ด ถ้วย แปด
กระทะ
กระทะ เก้า
เตาแก๊ส
เตาแก๊ส เออ สิบ ไม่มีแล้วครับ ไป ขั้นตอนต่างๆมีดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง จุดเตาแก๊ส เปิดไฟอ่อนหรือไฟกลางนะครับ ขั้นตอนที่สอง เติมน้ำครับ
ขั้นตอนที่สาม เอาหม้อใส่วาสลีนแช่น้ำครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ รอน้ำเดือดนะครับ
ไม่ต้องอยู่ก็ได้
เมื่อน้ำร้อนแล้ว เทวาสลีนลงไปในภาชนะที่วางอยู่บนกระทะ
เทไปเดี๋ยวค่อยไปใส่เลยก็ได้ เทหมดเลย นี่เลย มึงไม่กลัวแล้วมึงเออ
มึงตัดไปสักชั่วโมงนึงได้ไหม
กัดนี่อึ๊บ ได้ฟูเก่งแล้วได้ฟู ขั้นตอนต่อไปรอให้วัสลีนละลายครับ ขั้นตอนต่อไปถ้าวัสลีนยังไม่ละลายให้คนวัสลีนจนกว่าจะละลายเป็นน้ำ ถ้ามีตะหลิวใช้ตะหลิวคนได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเอาน้ำมันยูคาลิปตัสเทใส่ถ้วยตวง เมื่อเทได้ปริมาณที่ต้องการแล้วให้เทลงในวัสลีนที่ละลายแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากันมาช้อนนะครับ มา งานนี้อร่อยครับ
มึงชูมึงรู้ว่าไอ้เหี้ยหม้อใส่
ขั้นตอนต่อไป เราจะเทพิมเสนอย่างดีลงไปในภาชนะที่เราใส่วัสลีนและน้ำมันยูคาลิปตัสลงไป ใส่หมดเลยปะ
ครึ่งหนึ่ง
แม่ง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 
อืมไอ้เหี้ย
เมื่อเทได้ปริมาณที่ต้องการแล้ว ให้เราคนจนกว่าจะละลายให้เข้ากัน เมื่อพิมเสนละลายให้เทเมนทอลลงไป
แกะดิ
ลื่น
หมดถุง
นี่ค่อยอันนี้ค่อยไปตัดออก
หมดถุงเลย พอแล้วพอแล้วพอ
อ๋อ
หมดถุงวันนี้เหี้ย
ถ้า ถ้าเทลงในภาชนะเสร็จแล้วให้คนให้เข้ากันจนเนื้อเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อเนื้อเดียวกันแล้วให้เทการบูนลงไปการบูนมาครับ
ยังไม่แกะ
ต่อไปใส่การบูนลงไป ในภาชนะที่เราผสม อ่าบุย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 
ไม่รู้ออกใส่ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปก่อนไอ้สัตว์
บุยที่อะไร อันนี้คือสามสิบกรัมที่เราเขียนไว้ตามเป๊ะนะครับ
ใส่หมดเลยใส่หมดเลย ใส่ไปเลย
ให้ใส่จนหมดเลยนะครับเพื่อประสิทธิภาพของยาหม่อง จากอุ้ย เฮ้ยนี่แล้ว เมื่อเนื้อยาหม่องละลายเข้ากันแล้วให้เราปิดแก๊ส มา เมื่อเราเทเนื้อยาหม่องใส่ในแก้วตวงแล้วให้เราเปิดฝาบรรจุภัณฑ์แล้วเทใส่บรรจุภัณฑ์ให้เต็ม แม่งงานยาก
เชียร์เชียร์เชียร์ เชียร์ปิดก่อนเชียร์ปิดก่อน
ถ้ายาหม่องเซ็ตตัวแล้วให้เราติดโลโก้ด้านบน